เจลาตินแบบแผ่นใช้ยังไงให้ไม่พัง วิธีการใช้เจลาตินแบบแผ่นที่ถูกต้องนะคะ ให้อันดับแรกเลยเนี่ย เราจะต้องแช่เจลาตินในน้ำเย็นจัดเสียก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็เรียกว่าการ bloom เจลาตินเนาะนี่เราจะใช้กี่แผ่นแล้วก็ใส่ลงมาในชามแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเทน้ำนะคะ ย้ำว่าน้ำเย็นจัดนะทุกคนเย็นจัดจัดนะ เพราะอะไรถ้าเราใช้น้ำไม่เย็นหรือว่าเราใช้น้ำค่อนข้างอุ่นเนี่ย มีโอกาสที่พอเราแช่เจลาตินไปสักพักหนึ่งเนี่ยเจลาตินเราเนี่ยก็จะละลายหายไปกับน้ำนะคะ เพราะว่าเจลาตินนะเขาสามารถเริ่มละลายได้นะคะ ที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอืม ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสมันไม่ได้ไม่ได้ร้อนเลยนะ คือไม่ได้แบบมันไม่ได้ร้อนอะไรมากเลย มันก็เริ่มละลายได้แล้ว เนี่ยเราจะแช่เจลาตินแผ่นอย่างเงี้ยไว้ในน้ำเย็นจัดนะคะ ประมาณ ห้า นาทีหรือไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ ให้เขาแบบเอ่อดูดน้ำเข้าไปแบบซับน้ำเข้าไปแบบเต็มที่ซะก่อนก็ระวังนะคะ อย่าแช่แบบแช่นานเกินไปจนแบบลืมอะไรเงี้ย หรือว่าไม่ยอมแช่ในน้ำเย็นจัด ไม่อย่างนั้นเนี่ยกลับมาดูทีเนี่ยเจลาตินเราเนี่ยละลายหายไปกับน้ำแน่นอนเลยนะอ่ะตอนนี้เราก็แช่เจลาตินของเรามาประมาณ ห้า นาทีแล้วนะคะ เนี่ยจับดูทุกคนจะเห็นว่าแบบเขาแบบมีความอ่อนนุ่มนะคะ แล้วก็แบบเออพร้อมที่จะใช้งานแล้ว อ่าเราก็บีบน้ำออกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ในส่วนผสมของเราได้เลยนะคะ อันนี้เป็นซอสมะม่วงเนาะอ่าซึ่งเราต้องการให้เขามีความเซ็ตตัวใช่ไหม เราก็จะใส่ลงไปนะคะ ซึ่งส่วนผสมที่เราใส่ลงไปนี้นะคะ ทุกคน เราต้องรู้ก่อนว่าเจลาตินเนี่ยเขาละลายในน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนนะทุกคนไม่ใช่น้ำเดือดนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนผสมอะไรก็ตามที่เราเอาเจลาตินใส่ลงไปเนี่ย เอาแค่ร้อนพอนะคะ เขาจะละลายได้ดีในอุณหภูมิประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ นี่พอละลายหมดเราก็ยกออกได้เลย ถ้าสมมติว่าเราเอาเจลาตินนะคะ ไปใส่ในส่วนผสมที่มันเป็นแบบเอ่อเดือดอะร้อนเกินไปอะเกิน หกสิบ องศา เขาก็ละลายได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะทำให้ความสามารถในการเซตตัวของเจลาตินนะคะลดลง เพราะฉะนั้นก็เจลาตินละลายในน้ำร้อนนะคะ ไม่ใช่น้ำเดือดนะถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ละเมียดด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ละเมียดเอาไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำเค้กแล้วก็การสร้างธุรกิจเค้กด้วยค่ะ